อนาคตทางเลือกการศึกษา สิทธิและหน้าที่ทางการศึกษาเป็นพื้นฐานที่แทบทุกประเทศทั่วโลกมีบัญญัติไว้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2560 มาตรา 54 ได้บัญญัติว่า รัฐต้องดำเนินการให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาเป็นเวลา 12 ปี ตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนจบการศึกษาภาคบังคับ อย่างมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย รัฐต้องดำเนินการให้ประชาชนได้รับการศึกษาตามความต้องการในระบบต่างๆ รวมทั้งส่งเสริมให้มีการเรียนรู้ตลอดชีวิต ปัจจุบันเด็กในประเทศไทยมีระบบการศึกษาอยู่ 3 ระบบหลักคือ 1. การศึกษาในระบบ 2. การศึกษาทางเลือก หรือการศึกษานอกระบบ 3. การศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.มีบางส่วนที่เรียนหลักสูตรระยะสั้น หรือเลือกเรียนหลักสูตรออนไลน์ของต่างประเทศ ไทยมีเด็กและเยาวชนอายุ 3-21 ปีกว่า 15 ล้านคน สำหรับการศึกษาในระบบซึ่งรองรับเด็กส่วนใหญ่ของประเทศ พบว่าภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 มีเด็กนักเรียนในระดับการศึกษาภาคบังคับประมาณ 9 ล้านคน จากสถานการณ์โควิด -19 พบว่าปีการศึกษาที่ 1/2564 คาดว่ามีเด็กหลุดออกจากนอกระบบการศึกษาประมาณ 5,654 คน มีเด็กยากจนและยากจนพิเศษราว 1.8 ล้านคน ที่มีโอกาสหลุดออกจากระบบการศึกษา การศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.และการศึกษาทางเลือก เป็นส่วนหนึ่งที่จะรองรับเด็กหลุดออกจากระบบ หรือเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เรียนที่มีความหลากหลาย กศน.จะมีระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดการศึกษาในหลักสูตรระยะสั้นต่อเนื่อง จากที่ผู้เรียนเคยเรียนในโรงเรียนในระบบ มีวิธีการเรียนที่หลากหลาย ต้องใช้เวลาเรียน ต้องเรียนให้ครบหลักสูตร มีการสอบ การวัดและการประเมินผล เหมือนระบบในโรงเรียนปกติ ทั้งการสอบปลายภาค การสอบ NNET ซึ่งรับเฉพาะผู้เรียนที่มีสัญชาติไทยเท่านั้น การศึกษาทางเลือก พรบการศึกษาแห่งชาติ 2542 ให้การรองรับการจัดการศึกษาทางเลือกในไทยในมาตรา 12 การจัดการศึกษาทางเลือกต้องผ่านการจดทะเบียนเพื่อขออนุญาตจัดการศึกษาจากกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในท้องที่ ตามระเบียบและคู่มือ การขออนุญาตการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับผู้เรียนอายุไม่เกิน 18 ปี และมีสัญชาติไทย ปี 2563 สพฐ.ได้แก้คุณสมบัติของผู้เรียนในการจัดการศึกษาโดยศูนย์เรียนรู้และบ้านเรียน จากผู้ขาดโอกาสในการเข้าเรียนในโรงเรียนในระบบ หรือผู้ที่ต้องการเข้าเรียนในศูนย์การเรียน โดยตัดข้อความผู้ที่มีความต้องการเข้าเรียนในศูนย์การเรียนออก ทำให้บ้านเรียนและศูนย์การเรียนหลายแห่งไม่สามารถขอจัดการศึกษาได้ จากการทำงานร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในท้องที่ มีบางส่วนสามารถขอจัดการศึกษาได้ แต่ยังมีปัญหาเรื่องเงินอุดหนุนรายหัวผู้เรียนที่ส่งไม่ถึงตัวเด็กหรือยังไม่ครบ บางส่วนยังไม่ได้รับจนถึงปัจจุบัน นโยบายของประเทศด้านการศึกษามีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ ที่เข้าสภาเมื่อวันที่ 11 มกราคม 2566 แต่พิจารณาไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากปัญหาเรื่ององค์ประชุม จนสภาล่ม หรือตัวพรบพื้นที่นวัตกรรมการศึกษา 2562 ที่หวังส่งเสริมการกระจายอำนาจ เน้นกลไกการจัดการศึกษาร่วมกันของทุกภาคส่วน เพิ่มความอิสระคล่องตัว ในการบริหารและการจัดการของสถานศึกษา แต่ยังมีข้อจำกัดหรือนโยบายด้านคุณภาพการศึกษา มาตรการในการควบคุมและยุบรวมโรงเรียนขนาดเล็ก ก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องคิดทบทวนกันต่อ โอกาสของการศึกษาไทย กระแสการให้ความสำคัญต่อการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นโอกาสในการพัฒนาการศึกษาเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจมีความมั่นคง ส่วนหนึ่งเป็นผลจากการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมาสู่เอเชีย ส่งผลให้ประเทศไทยเกิดการตื่นตัวและปรับตัว รองรับการพัฒนา และสร้างความสามารถในการแข่งขัน เป็นโอกาสที่การศึกษาจะได้รับความสำคัญมากขึ้น ทั้งจากนโยบายของรัฐ งบประมาณและการลงทุน เพื่อสร้างกำลังคนคุณภาพในการพัฒนา ความเจริญก้าวหน้าด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เป็นช่องทางการเรียนรู้ และแสวงหาความรู้ให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นแรงผลักให้เกิดเห็นความสำคัญ การพัฒนาการศึกษามากยิ่งขึ้น ประชากรวัยเรียนลดลง รัฐมีโอกาสเพิ่มงบประมาณ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้มากขึ้น ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม ภาวะโลกร้อน การขาดแคลนน้ำและพลังงาน ก่อให้เกิดการตื่นตัว และการวางแผนป้องกัน ส่งผลต่อการให้ความสำคัญต่อการศึกษา และการเรียนรู้ของมนุษย์ และประชาคมโลก เพื่อเป็นเครื่องมือ และกลไกการจัดการภาวะวิกฤตต่างๆ แม้ว่าอนาคตประเทศไทยจะมีโอกาสดีๆจากกระแสโลก แต่ก็อาจพบอุปสรรคดังนี้ ความไม่มั่นคงทางการเมือง ส่งผลให้นโยบายทางการศึกษาไม่ต่อเนื่อง และไม่ยั่งยืน รัฐบาลให้ความสำคัญต่อการศึกษาน้อยกว่าด้านอื่นๆ ประชาชน พ่อแม่ผู้ปกครองให้ความสำคัญต่อปากท้องมากกว่าการศึกษา ภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต จะส่งผลต่อการสนับสนุนงบประมาณเพื่อการศึกษาของประเทศ และเงินทุนในการส่งเสริมการศึกษาแก่บุตรหลานของพ่อแม่และผู้ปกครอง อุบัติภัยต่างๆ ทั้งภัยธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมที่รุนแรงเพิ่มขึ้น โรคระบาดอุบัติใหม่ ปัญหาชายแดนที่ยังครุกรุ่นอย่างต่อเนื่องในแต่ละพื้นที่ ล้วนเป็นอุปสรรคในการพัฒนาการศึกษาในแต่ละภูมิภาคให้ชะงักและไม่ราบรื่น